พระสองรูปที่ยกมือไหว้ทั้งซ้ายและขวานี้คือพระอะไรครับ
อ๋อเขาเรียกว่าพระสารีบุตรกับพระโมคคัลลานะ
อืม
คือพระพุทธเจ้าเนี่ยเวลามีพระสงฆ์มากขึ้นแล้วเนี่ย ก็ได้อาศัยสององค์เนี้ย ในการดูแลแทนองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ครับ
ไม่ใช่เพียงแค่สององค์นี้ มีอีกหลายรูปที่เป็นเรียกว่าเอตทัคคะ แต่ว่าท่านเอตทัคคะใน ในด้านดูแลพระพระใหม่ ในการดูแลเรื่องการใช้สติปัญญาให้ความรู้ต่างๆเนี่ยมันก็เหมือนกับเรา คนเป็นผอ.เป็นเจ้ามีผู้ช่วยเจ้าอะไรประมาณนั้น
อ๋อครับ
ฉะนั้น ชีวิตของคนเราเนี่ยมันไม่ได้อยู่โดยลำพังมีหัวหน้าก็ต้องมีบริวาร
ครับ
เมื่อมีบริวารแล้วก็มีการปกครอง การแนะนำให้ลูกคณะหรือสายบุญเนี่ย ให้อยู่ในเส้นทางที่ถูกต้องก็ต้อง มีความจำเป็นที่ต้องอาศัยบริวาร
คือคือหมายความว่าจิตแต่ละดวงที่ตั้งปณิธานไว้ก็คือ ฉันอยากมีมีเลิศด้านนี้ด้านในด้านหนึ่งใช่ไหมครับหลวงพ่อ
คือเรื่องการทำงานมันก็เหมือนเราตั้งใจ
ครับ
นะ ว่าชาตินี้ต้องการอะไร บางคนนี่ปรารถนาถึงชาติหน้าภพหน้าซ้ำไปนะ ฉะนั้น อย่างวัดอภุวรารามเนี่ยก็มีความตั้งใจที่จะให้เด็กเยาวชนประชาชนที่เข้ามาวัดแล้วเนี่ย มีความสุขได้ความรู้
ครับ ครับ
ได้สติได้ปัญญาได้แนวทางในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องที่ควรจะเป็น ทำหน้าที่ ถ้าเราเป็นหน้าที่ลูกก็ต้องดูแลครอบครัวดูแลพ่อแม่อะไรประมาณนี้ ถ้าเป็นหน้าที่พ่อแม่ก็ดูแลลูกหลานให้อยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง อันนี้คือสิ่งที่มันควรจะเป็น เช่นกัน พนักงานตามบริษัทก็เช่นเดียวกัน ก็คืออยากจะให้ทุกคนมีความประสบความสำเร็จในชีวิตด้วยกันทั้งนั้น
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นการดำเนินชีวิตของแต่ละคนเนี่ยเมื่อมาวัดแล้วได้ความรู้ ได้สติได้ปัญญาได้แนวทางในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องเนี่ยก็จะทำให้สังคมของเราเนี่ยน่าอยู่ขึ้น นี่คือประโยชน์ของการมีวัดในพระศาสนาโดยเฉพาะวัดแห่งนี้เนี่ยจะมาสร้างเพื่อน้อมระลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้า ก็เลยมีน้ำบุญสยามเนี่ยที่อยู่ใกล้ๆกันเนี่ยมาเป็นเจ้าภาพทำภาพจิตรกรรมฝาผนังไว้เพื่อให้คนมาแล้วได้นึกถึงผลงานที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าทำอะไรไว้บ้าง
ครับ ครับ คุณงามความดี
ในแผ่นดินและพวกเราล่ะจะต่อยอดกันอย่างไร